สวัสดีครับ จากคลิปสอน EP ที่ สิบเอ็ด นะครับ ในเรื่องของการทำเมนูนะครับ เพื่อเลือกเข้าดูผลการเรียนของผู้เรียนนั้นนะครับ ก็มีสมาชิกนะครับ มาถามว่า ทำในรูปแบบที่อาจารย์แนะนำแล้วนะครับ มันทำได้แค่นะครับ สามสี่ ระดับแค่นั้นนะครับ แล้วมันก็ไปต่อไม่ได้นะครับ มีรูปแบบหรือว่ามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรไหมนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการทำปุ่มนะครับใน Line Chatbot ของเรา จริงๆแล้วมันมีหลายรูปแบบนะครับปุ่มนะฮะ อันนี้ก็ ในในคลิปที่ EP สิบเอ็ด นี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ อาจจะยังไม่ตรงกับความต้องการของเรานะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้มาดูซิว่านะครับ รูปแบบอื่นๆในการทำปุ่ม มันอาจจะตรงกับความต้องการของเราก็ได้นะครับอ่ะมาดูกันว่าจะทำยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มคลิปนี้นะครับ เราไปดูงานเก่าเราก่อนนะครับว่าที่เราบอกว่านะครับทำแบบนี้มันได้กี่ปุ่มนะครับอ่ะผมก็จะเปิดสมาร์ทโฟนขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับอ่ะเข้ามาที่ bot score นะครับ แล้วก็นะครับ ตรงนี้ก็พิมพ์คำว่าผลการเรียนเหมือนเดิมนะครับ ผลการเรียนนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ bot ก็จะไปเรียกเมนูนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งลักษณะของการทำเมนูแบบนี้นะครับ มันอาจจะทำได้ไม่ไม่ได้หลายระดับนะครับ ก็เหมาะสำหรับเป็นบางเรื่องก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำในรูปแบบอื่นๆบ้างนะครับ มีรูปแบบไหนนะครับอ่ะ เราก็มาที่ Dialogflow เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นผมก็จะใช้ Intent Bot Score นี่แหละครับอ่ะตัวแรกเลยนะครับ ที่เวลา User พิมพ์ว่าผลการเรียนนะครับ ก็จะให้มีเมนูนะครับ อ ตอบรับเลยนะครับ ก็คือนะครับจะเลื่อนลงมาข้างล่าง เนี่ย แล้วก็มาที่ Line นะครับ มาที่ Line เพราะตัวนี้เราไม่พิมพ์ text response แล้วนะครับ เราจะให้ Line ส่งเลยก็มาที่ Line แบบนี้นะครับ จากนั้นนี่คือโค้ดเดิมนะครับ ผมจะลบทิ้งเลยนะครับ Ctrl A แล้วก็ delete ทิ้งเลยนะครับ ทีนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับปุ่มแบบแรกก็คือ Quick Reply นะครับ Quick ก็คือเร็วนะครับ Reply ก็คือตอบกลับอย่างรวดเร็วนะครับ ลักษณะของปุ่มนี้เป็นยังไงนะครับอ่าผมก็เตรียมโค้ดไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ Copy เลยนะครับ แบบนี้นะครับ Ctrl C Ctrl V วางลงไปนะครับ ลักษณะของปุ่มนะครับ มันก็จะเป็นชนิด text นะครับ แล้วก็ ใช้เป็น text นะครับ แล้วก็ข้อความ text ที่จะส่งเข้าไปนะครับ ก็คือคำว่ากรุณาเลือกรายการนะครับ ตัวนี้เราจะให้มันส่งคำนี้เข้าไปนะครับ ในการพิมพ์นะครับ มันจะพิมพ์ให้เราอัตโนมัติ จากนั้นมันก็จะเรียก Quick Reply ขึ้นมานะครับ เป็นปุ่มนะฮะ ทีนี้นะครับ เราสามารถที่จะใส่รูปภาพเข้าไปในปุ่มก็ได้นะครับ อันนี้ผมทำเป็น image ยู อาร์ แอล นะครับ ก็เป็นรูปไอคอนนะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ มีแต่ปุ่มอย่างเดียวก็ได้ ถ้าไม่ใส่เราก็แค่เอาบรรทัดนี้ออกนะครับอ่ะเอาแบบไม่ใส่ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเอาออกก่อน Control X ตัดทิ้งเลยนะครับ บรรทัดนี้ เสร็จแล้วนะครับ ใช้จะเป็นแบบ Message นะครับ Label ก็คือเราจะให้ปุ่มนี้นะครับ มีข้อความอะไรอยู่ในปุ่ม แล้วก็เวลาแตะที่ปุ่ม จะให้มันส่ง text อะไรออกไปนะครับ นี่คือลักษณะการทำงานของโค้ดนะครับ กด Save ครับอ่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับอ่าพิมพ์คำเดิมนี่แหละนะครับ ผลการเรียนนะฮะอ่าผลการเรียนก็แตะส่งเลยครับอ่ามันก็จะขึ้นมานะครับกรุณาเลือกรายการเห็นไหมครับตัวนี้มันก็จะเอาเทคคำนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ให้เรา แล้วก็จะมีปุ่มขึ้นมาให้เรานะครับ เวลาเราเอานิ้วไปชี้ก็จะเป็นรูปนิ้วให้แตะนะครับ ถ้าเราแตะตรงนี้นะครับปั๊บมันก็จะส่งเทคคำว่ามัธยมศึกษาปีที่หนึ่งมันก็จะไปเอาเมนูลำดับถัดไปขึ้นมาโชว์ทันทีนะครับ อันนี้คือปุ่ม reply message นะครับ เอ้ย โทษที quick reply นะครับ ก็คือส่งอย่างรวดเร็วนะครับ ทีนี้ผมจะเอาบรรทัดนี้ไว้เหมือนเดิมนะครับ image ยู อาร์ แอล นะครับ ให้มันมีไอคอนในปุ่มด้วยนะครับ อ่าก็จะเอาโค้ดนี้ใส่เข้าไป กด save เหมือนเดิมครับ อ่า save เสร็จก็รันทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับคำเดิมครับ ผลการเรียนนะฮะ จากนั้นกดส่งเลยนะครับ ผลการเรียนนะฮะ อ่า นี่คือความแตกต่างนะครับ มันก็จะมีไอคอนนะครับ มีไอคอนเข้ามาแบบนี้นะครับ มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ เหมือนเดิมถ้าเราแตะก็มันก็จะส่งข้อความนะครับ ส่งเทคคำว่ามัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะฮะ จากนั้นมันก็ส่งให้ intent ทำงานต่อนะครับ ตามที่เราได้ทำในคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้คือหนึ่งปุ่ม อ่า อันนี้คือหนึ่งปุ่ม ทีนี้ถ้าต้องการหลาย ๆ ปุ่มทำยังไง ก็ใช้เทคนิคการ Copy นะครับ ต่อๆกันไปนะครับ อ่า เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะฮะ นี่คือคำสั่งนะครับ เปิดปีกกาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีปีกกาอันที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้คลุมมาถึงปีกกาตรงนี้นะครับสองอันนะครับ ปิดสองอัน ก่อนที่จะเป็นก้ามปูนะครับ คลิกขวา Copy คัดลอกนะครับ จากนั้นพอเราจะขึ้นปุ่มที่สองนะครับ ก็อย่าลืมต้องใส่คอมมาก่อนนะฮะ พิมพ์คอมมาลงไป แล้วก็ค่อย Ctrl V แบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นชั้นมสองอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะฮะมสามก็ทำเหมือนกันครับ แตะลงไปแบบนี้นะครับ พิมพ์คอมมาก่อนแล้วก็ Ctrl V ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นมสามนะฮะ เปลี่ยนเป็นเลขสามนะครับ อ่า ขึ้นอะไรผิด ทำไมมันขึ้นสีแดง เดี๋ยวนะฮะ น่าจะวางผิดจุดแน่ๆ นะครับขอ Ctrl Z ก่อนนะฮะ Ctrl Z อ๋อ มาคอมมาผิดจุดนะครับ มันต้องนับตัวนี้มาก่อนนะครับ โทษทีหนึ่งสองอ่าต้องก่อนก้ามปูนะครับ ค่อยใส่คอมมา ตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไป อ่าโอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นสามนะครับ ชั้นมสาม จากนั้นก็เนี่ยก่อนก้ามปูนะครับ ใส่คอมมาอย่างนี้นะครับ Ctrl V ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นมสี่ อย่างนี้นะครับ อลองดูนะฮะ จากนั้นนะครับก่อนก้ามปูใส่คอมมา Ctrl V นะครับ ตัวนี้ก็เป็นชั้นมห้านะครับ แล้วก็นะครับก่อนก้ามปู ใส่คอมมา Ctrl V มหก นะครับ Quick Reply นี้นะครับมันจะใส่ปุ่มนะครับได้นะครับในเวลาเดียวกันเนี่ย หกปุ่มนะฮะ ถ้าเราทำมหนึ่งถึงมหกก็จะครบเลยนะครับมีทั้งหมดหกปุ่มนะครับ โอเคกด save ครับ อ่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามา test กันนะครับก็เปิดสมาร์ทโฟนขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะพิมพ์นะครับผลการเรียนเหมือนเดิมนะครับ ผลการเรียน กดส่ง มาแล้วนะฮะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับมันจะเลื่อนไปทางนี้นะครับปัดไปทางซ้ายนะครับสาม สี่ ห้า หกอย่างนี้นะครับอ่าเป็นการเลื่อนมาอย่างนี้นะครับ เนี่ย เราจะเลือกเข้าปุ่มไหนเราก็แตะปุ่มนั้นนะครับมันก็จะ ส่งนะครับเทคคำนั้นนะครับไปให้ intent ทำงานต่อนะครับ แบบนี้นะครับแตะเข้ามหนึ่งมันก็มหนึ่งเรียกขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ นี่คือในส่วนของนะครับที่เราเรียกว่า Quick Reply Message นะครับทำเป็นปุ่มแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับจริงๆแล้วในตัว Quick Reply Message นะครับนอกจากมันจะ ทำเป็นปุ่มส่งเป็นเทคแบบนี้นะครับจริงๆมันมีรูปแบบทั้งหมดอยู่หกรูปแบบนะครับผมเตรียมไว้ให้อยู่นะฮะเนี่ยมีหกรูปแบบ ถ้าเราอยากรู้ว่าแต่รูปแบบมันทำงานอะไรมันมี action อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะก๊อปวางให้ดูนะฮะ หกรูปแบบนะฮะ อ่า Ctrl C แล้วก็ผมก็จะ Ctrl A Ctrl V ตัวใหม่ลงไปเลยนะครับกด Save ครับ กด Save เสร็จนะครับทดสอบนะฮะ พิมพ์คำเดิมนี่แหละนะฮะ ผลการเรียนนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ นี่คือลักษณะรูปแบบทั้ง หก รูปแบบนะครับ อันแรกก็คือ Camera Roll นะครับอ่านั่นเป็นคำสั่งสำหรับ เปิด อ่า Camera Roll กับ Camera ต่างกันยังไงอ่า อยากรู้ต้องแตะดูเลยนะครับ ถ้าแตะที่ Camera Roll นะครับเนี่ยมันจะไปเปิดเอารูปภาพอยู่ในแกลเลอรี่ในสมาร์ทโฟนของเรานะครับ แล้วก็แตะแล้วก็ส่งเข้าไปนะครับในแชทได้เลยนะครับ นี่คือรูปแบบแรกนะครับ รูปแบบแรก อ่าอันที่สองก็คือ Camera นะครับ ถ้าเราแตะตัวนี้นะครับ ก็คือ เราเปิดกล้อง อ่าพร้อมจะถ่ายรูปนะครับ พร้อมจะถ่ายรูปแล้วนะฮะ นี่คือรูปแบบที่สองนะครับ รูปแบบที่สามนะครับก็คือ location นะฮะ location ถ้าเราแตะตรงนี้มันจะบอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ เนี่ยตอนนี้แสดงว่าผมอยู่โรงเรียนใช่ไหมครับ ยังไม่กลับบ้าน กำลังจะออกกำลังกายนะครับอรอให้ แดดลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งละนะฮะ จากนั้นก็จะมี message นะครับเราพิมพ์ตรงนี้ message ว่าอะไรนะครับอย่างเช่นตัวนี้ hello world นะฮะ ถ้าเราแตะมันก็จะนะครับ มันก็จะส่งคำว่า hello world คล้ายๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนั่นแหละ มันก็จะส่งข้อมูลออกมานะครับ ตัวนี้ก็คือแบบแรกนะครับที่เราทำไปแล้วนะฮะ post back อันนี้เป็นการส่งค่ากับ webhook นะครับ อันนี้เรายังไม่พูดกันนะฮะ แล้วก็ date time picker ตรงนี้ก็เหมือนกับ calendar นะครับ อยากรู้ว่าตอนนี้วันที่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ มันก็จะเปิดแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ นี่คือประโยชน์ของการ หรือว่าลักษณะของการใช้งานปุ่ม Quick Reply นะครับ มันจะเป็นปุ่มแบบนี้นะฮะ ถ้าเราคิดว่านะครับจะใช้ประโยชน์จากปุ่มนี้เราก็นะครับนำคำสั่งตัวนี้ไปใช้นะครับ เดี๋ยวก็จะอัพขึ้น ให้ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้นอกจากแบบนี้แล้วนะครับ มันยังมีปุ่มอีกรูปแบบหนึ่ง มานำเสนออีกนะครับ ปุ่มแบบนี้เรียกว่า Flex message นะครับ เป็นปุ่มลักษณะของ Flex message นะครับ เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวก็จะก๊อปให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับ จะได้เห็นภาพ อันนี้ผมทำไว้ สอง ปุ่มนะฮะสองปุ่ม Ctrl C Ctrl A นะครับ ลบหมดแล้วก็ค่อยวางนะครับ จากนั้นนะครับ ลักษณะของมันก็เป็น flex นะครับ flex flex ก็คือความยืดหยุ่นเขาเรียกว่า flex นะครับ content เป็นแบบ bubble นะฮะ type box vertical นะฮะ เนี่ย ชนิดมันจะเป็นแบบ button นะครับ ความสูงก็ เอส เอ็ม นะครับ small นะครับ small ถ้าเป็น เอ็ม ดี ก็จะเป็น medium เอ็กซ์ แอล ก็จะใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสูงก็จะเป็น เอส เอ็ม นะครับ Margin ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือระยะห่างระหว่างปุ่มนะครับ เราก็ไม่ให้มันห่างกันมากก็ เอส เอ็ม อย่างนี้นะครับ ใช้เป็นที่ผมทำนี่เป็นแบบ message นะครับอ่าเป็นแบบ message ก็คือถ้าเราแตะที่ปุ่มนี้นะครับ มันก็จะส่ง text ออกมานะครับ เหมือน Quick Reply ครั้งแรกที่ทำให้ดูนะครับ อันนี้ทำไว้ สอง ปุ่มนะครับอ่าสองปุ่ม กด save อ่าดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะ test ในในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ สามารถที่จะ test อะไรในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ตัวนี้อลองพิมพ์ก็ได้นะครับ ผลการเรียน หรือจะ test ในสมาร์ทโฟนก็ได้นะฮะอ่าเนี่ยมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะมีปุ่มอยู่ สอง ปุ่มนะครับ แบบนี้นะครับ เราเรียกว่า Flex นะครับ Flex message แบบ button นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับอนอกจากจะเป็นสีเขียวแล้วเนี่ย เป็นสี default ของมันนะฮะ และลักษณะของปุ่มแบบนี้เราเรียกว่าสไตล์ primary นะครับอ่ามันจะมีพื้นเป็นปุ่มนะฮะ มันก็จะมีสไตล์แบบอื่นอยู่นะครับ อย่างเช่นสไตล์ลิงก์สไตล์อะไรเนี่ยนะครับ แต่แต่ถ้าเราจะเห็นแบบเป็นปุ่มเนี่ย ก็เลือกนี่แหละสไตล์ primary นะครับ ทีนี้นะครับ อยากให้ปุ่มเปลี่ยนสีได้ไหมนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ถ้าอยากได้ปุ่มเปลี่ยนสีนะครับอ่าผมจะเอาต่อจาก margin เอส เอ็ม ตัวนี้นะครับ เคาะ enter ลงมานะครับ ก็พิมพ์ color นะครับ ให้พิมพ์ภายในเครื่องหมาย double quote นะฮะ C O L O R นะครับอ่าแล้วก็ double quote แบบนี้นะครับ จากนั้นพิมพ์เครื่องหมาย colon นะฮะ colon แล้วก็ double quote ขึ้นมานะครับ ทีนี้สีเนี่ยจะต้องนะครับพิมพ์เป็นอ่าเขาเรียกว่ารหัสเลขฐาน สิบหก แล้วต้องขึ้นต้นด้วยเครื่องหมาย sharp หรือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก่อนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พิมพ์ชุดตัวเลข สาม ชุดก็คือ อาร์ จี บี นะครับ ชุดแรกเขาเรียกว่า อาร์ จี บี จะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ไปถึง F นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พอ เก้า เสร็จก็จะเป็น A B C D E F อ่านะคือตัวแรกเป็นสีแดงนะครับ ถ้าใส่ F F อย่างเงี้ยก็คือสีแดงนะฮะ สีแดงนะครับ ก็คือสีแดงเต็มที่เลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้มีสีแดงอย่างเดียวก็ R นะครับ G green ก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับ B ก็ ศูนย์ ศูนย์ อ่า เป็นการเรียนเลขฐาน สิบหก เป็นตัวนะฮะสำหรับโค้ด เอช ที เอ็ม แอล นะครับ จากนั้นก็ double quote นะฮะ แล้วก็ใส่คอมมานะครับ จบบรรทัดอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเรา run ตัวนี้ก็จะได้ปุ่มนี้จะต้องเป็นสีแดงนะครับ อ่ะ เรามาลองดูครับ กด save ครับ จริงหรือไม่นะครับ อ่ะ เราก็มา test bot กันนะครับ ผลการเรียนนะครับ ผลการเรียนกด enter มาแล้วนะฮะก็เป็นสีแดงเห็นไหมครับก็จะเป็นปุ่มสีแดงนะครับ ถ้าแตะที่ปุ่มนี้มันก็จะส่ง message คำว่ามัธยมศึกษาปีที่หนึ่งขึ้นมา แต่ต้องไปดูในสมาร์ทโฟนอ่าก็ต้องมาดูในสมาร์ทโฟนนะครับ เพราะว่า ตัวเมนูที่เราทำไว้นะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับแบบเมนูเดิมอยู่นะฮะ ทีนี้นะครับถ้าเราต้องการหกปุ่มทำไงก็ใช้วิธีเดิมนะครับใช้วิธีเดิมยังไงก็คือ copy นะครับอ่ะผมจะ copy เลยนะครับตั้งแต่ตรงนี้นะครับผมจะเอาคอมมามาด้วยขี้เกียจพิมพ์ใหม่นะฮะ คอมมาแล้วก็นับตัวนี้มานะครับปีกาเปิดหนึ่งเปิดปีกาสองนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก่อนก้ามปูเหมือนเดิมนะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นมสาม เปลี่ยนเป็นมัธยมศึกษาปีที่สามอย่างนี้นะครับก่อนก้ามปู Ctrl V นี่ก็มสี่นะฮะ ก่อนก้ามปูนะครับ Ctrl V อันนี้ก็จะเป็นมห้าละนะครับ อ่าแล้วก็ก่อนก้ามปู Ctrl V อันนี้ก็เป็นมหกนะครับ อ่าโอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับอ่าก็จะได้เป็น อันแรกก็น่าจะเป็นสีแดงนะครับเนี่ยแต่ถ้านะฮะ เราอยากเปลี่ยนสีปุ่มอื่นด้วยนะครับหลายๆสีหลากตา ปุ่มที่สองนะครับก็เอามาต่อจาก margin ตัวนี้ก็ได้นะฮะ สมมติว่าปุ่มที่สองนะครับ ศูนย์ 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 อาร์ จี บี เป็นสีน้ำเงินก็ตอนนี้ก็จะเป็น เอฟ เอฟ อ่า เอฟ เอฟ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะฮะเป็นสีน้ำเงิน default มันเป็นถ้าไม่ใส่อะไรเลยมันจะเป็นสีเขียวให้เราอยู่แล้วนะฮะ นอกนั้นก็นะฮะ อยากลองใส่สีอีกดูก็ได้นะฮะ เอฟ เอฟ แดงช้ำๆตัวนี้อาจจะเป็น เอ เอ อ่า เก้าเก้าอะไรลองใส่ดูนะครับจริงๆแล้วถ้าเราจะทำสีให้มันสวยๆจริงๆเราก็ต้องไป ไปเทียบเคียงโค้ดนะฮะใน Google เนี่ยไปเปิดเลยนะครับบอกว่า โค้ด color เอช ที เอ็ม แอล มันขึ้นมาเลยนะครับเราก็ไปดูแล้วก็มาพิมพ์รหัสเลขสิบหกฐานสิบหกได้เลยนะครับอ่ากดเซฟครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่า มันจะเรียงปุ่มยังไงทั้งหกปุ่มนี้นะครับอ่า test ใน สมาร์ทโฟนอ่าในคอมพิวเตอร์นี้ก็ได้ ผลงานเรียนนะครับ ผลการเรียนโอเคนะครับ น่าเห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคลิกที่ปุ่มไหนนะครับ มันก็จะส่งเทคตัวนั้นออกไปนะครับตามค่านี้นะครับ จะส่งเทคตัวนี้ตัวล่างนะครับตัวส่วนตัว label เนี่ยก็คือตัวที่มันโชว์ โชว์อยู่บนปุ่ม เราเรียกว่าตัว label นะฮะ ส่วน text ก็คือเมื่อเราแตะมันก็จะส่งออกไปนะครับ นี่คือลักษณะของปุ่มแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำกี่ปุ่มก็ได้เขาเรียงไปเรื่อยๆนะครับมากกว่า หก ก็ได้ ถ้าแบบนี้นะครับ ก็จะยาวไปเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับก็มีประยุกต์ได้อีกนะครับ ถ้านะฮะ ถ้าไปทำแบบ carousel แบบม้าหมุนนะครับอ่ามันก็มีการปัดนะครับ ปัดไปทีละชุดนะครับ แต่ละชุดก็มีปุ่มให้เลือกอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องไปประยุกต์นะครับ ก็ต้องไปประยุกต์นะครับ หรือถ้าทำเป็นปุ่มอ่าผมลองเพิ่มอีกสักปุ่มหนึ่งก็ได้ อ่าลองลองเพิ่มอีกสักปุ่มหนึ่งนะฮะ อ่าก่อนก้ามปู control อ่าลืมก๊อปใหม่เลย อ่า ลองทำอีกสักปุ่มหนึ่ง Control C Control V อ่า สมมติว่าปุ่มนี้ผมจะให้มันลิงก์ไปเว็บไซต์นะฮะ ได้ไหมอ่า ทีนี้ถ้าเราสังเกตนะครับ ถ้าเราสังเกตนะ action ของ Line นะฮะ มันก็ มีหลายประเภทนะครับ มีหลายประเภทอ่าที่เราใช้กันบ่อยๆ ตอนนี้ก็คือใช้ message ก็คือส่งข้อความนี่แหละ แตะก็ส่งข้อความนะครับ ถ้าเราอยากให้ไปเว็บไซต์ให้เปลี่ยนจากใช้ message เป็น ยู อาร์ ไอ นะฮะ เรียกว่า ยู อาร์ ไอ นะฮะ ยู อาร์ ไอ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ label ก็ไว้เหมือนเดิมนะฮะ แต่ตรง เช็คตัวนี้ให้เป็น ยู อาร์ ไอ นะฮะ ยู อาร์ ไอ แบบนี้นะฮะ label ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นชื่อที่อยู่บนปุ่มนะฮะ เป็นชื่อที่อยู่บนปุ่ม แล้วก็เอาไว้เหมือนเดิมนะอ่ะสมมติว่าผมจะเปลี่ยนข้อความก็แล้วกัน ถ้าคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ บอกว่า เรียน คอร์ส ออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับ อ่าพอเรียนคอร์สออนไลน์เสร็จตัวนี้เราก็ต้องนะฮะเอา ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์นะครับ ที่เราจะให้เข้าไปนะครับ เช่นนะฮะ จะต้องมี เอช ที ที พี นะครับ เอช ที ที พี เอส นะครับ ต้องมี S นะครับ อ่า colon slash slash w w w dot พิวัตร dot com อย่างเงี้ยนะฮะ slash course C O U R S E คอร์สออนไลน์ อย่างนี้นะครับ อ่ะถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นลิงก์ไปเว็บไซต์นะครับอ่ะเดี๋ยวลอง บันทึกดูนะครับ ว่ามันจะ เป็นปุ่มแล้วลิงก์ไปเว็บให้เราจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเราไม่อยากส่ง message นะครับ อยากให้แตะปุ่มแล้วก็ไปเปิดเว็บความหมายนะครับ ไปเปิด YouTube ไปเปิดแหล่งเรียนรู้ ไปเปิดอะไรก็ได้นะครับอ่าถ้าใครมองเห็นตัวนี้ก็อ้าวทำเป็นปุ่มสำหรับให้นักเรียนคลิกเข้าไปเรียนแต่ละเรื่องที่เราทำไว้แล้วอย่างเงี้ยก็ได้นะครับอ่ามันเป็นสื่อการสอนนะครับ อ่า ยังเป็นอ๋อเรายังไม่ได้เรียกนะครับ ผลการเรียนรู้นะครับ ผลการเรียนรู้อ่ะ มันต้องมีปุ่มที่เจ็ดโผล่เพิ่มเข้ามานะครับ อ่าทำไมเงียบ อ๋อตรงนี้นะครับ คอมมา อ่า คอมมา ใช่ไหมไม่ใช่ ต้องมีอะไรผิดแน่ๆอาจจะเป็น ยู อาร์ แอล ไม่ถูกนะฮะ เดี๋ยวครับขอเช็ค ยู อาร์ แอล นิดนึงนะครับ อ่าสมมติว่า ยู อาร์ แอล นะครับ ถ้า ยู อาร์ แอล ไม่ถูกมันก็ ไม่ไปเหมือนกันนะครับลองดูซิ อ๋อเนี่ยผิดนะครับตรงนี้ต้องเป็น ยู อาร์ ไอ นะครับผมเป็นพิมพ์ ยู อาร์ แอล โทษทีเนี่ยเห็นที่ผิดแล้ว นี่ไงมันไม่ไปนะฮะไปพิมพ์ ยู อาร์ แอล ต้องพิมพ์ ยู อาร์ ไอ นะฮะ อืมเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเคเทสใหม่นะครับ อ่ะ ผลการเรียน Enter มาแล้วเห็นไหมครับอ่ามาแล้วนะฮะถ้าเราแตะที่คอร์สออนไลน์นะครับอ่ามันก็จะเปิดเว็บ มาเลยนะครับอ่าสามารถที่จะเข้าเรียนได้นะครับ ซี AI อย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับนี่คือการใช้งานปุ่มนะครับแบบ Quick Reply แล้วก็แบบ Flex Message นะครับเราก็จะได้ พบกับความสะดวกสบายนะครับหรือว่าในการประยุกต์ใช้งานปุ่มนะครับในเรื่องของ bot แชทนะครับแชท bot Line Chat bot นี่แหละนะฮะก็ลองไปประยุกต์ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีอะไรนะครับสนุกๆมาให้เล่นอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ